และเราขอต้อนรับนะครับเซเลบของเรานะครับ คุณทีและคุณนัทครับ
โอ้ แล้วมึงมาแห่ใจกันเขาดูตีน
โอ้ ครับครับแล้ว
ก็หวัดดีไง สวัสดีครับ
เอ่อ
แล้วเรามาแห่ทำไมอ่ะ
ได้ ได้รับเกียรติเป็นอย่างมากเลยนะครับ เป็นทั้งยิ่งเป็นทั้งสองท่านแล้วนะครับถือว่าเราอยู่กันครบองค์ประชุมเลย
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาอ่านข่าวแรกเลย
คุณที ครับ
ครับผมก็นะเริ่มจากสถานการณ์เออ
โอ้ยเราอยู่ด้วยกันก็ไม่ใช่ว่าเราจะอ่านข่าวมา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 เล่นละครสามชาติกัน
กูละเบื่อหน่ายกับมึงจริง
มาเล่นสามช่ากันดีกว่า
ๆเราก็เริ่มแล้วจะไป
เอายังไง มึงจะเอายังไง
เอ้าถามถามถามคุณทีก่อนเรื่องราวประสบการณ์ของรายการนี้
ครับผม
มั่นใจยังไงกับการใบ้คำมั่นใจไหม
เราไม่ได้มั่นใจมากขนาดนั้นหรอกเราก็ไม่ได้เชี่ยวเราไม่ได้เชี่ยวขนาดนั้นจริง
ไม่ได้เที่ยวขนาดนั้นนะอ่ะคุณนัทนะครับเป็นไงบ้างประสบการณ์มีประสบการณ์อะไรกับรายการนี้ไหม
ผมมั่นใจว่ารายการนี้ผมมีประสบการณ์ที่น้อยที่สุดนะฮะ <chuckles>
ครับน้อยจริงๆนะครับเพราะขนาดก่อนรายการยังมาถามผมเลยว่าเล่นยังไง
นะครับ ต้องถามก่อน เพราะว่าปกติเวลาถาม ถามก่อนแบบว่าก่อนออกอากาศผู้ส่วนมากนั้นจะได้แชมป์นะครับ เวลาจะสามารถทายแบบว่าผู้
โอ้ยเอาวะ
ผู้ที่แบบว่าได้
เอาวะ
ได้ เขาเรียกว่าได้แชมป์ได้อะไรก็
อย่า
ก็ตาม
ได้โปรดอย่าห้าว
ครับผม
ท่านอ่าท่านเภสัชกรกรีฑาได้โปรดอย่าห้าว
อ่ะ ไม่เป็นไรครับผม ถ้าผมเป็นเภสัชกรกรีฑาคุณก็นักเกษตรศาสตร์ดีๆนี่เองแหละครับผม
<laughs> ผมเป็นอ่า
ชอบจังเลยตอนพวกคุณโต้คารมกันสองคนเนี่ย
อ่าผมเป็นเคมีเกษตรฮะเรียนสาขานี้มาพอดี
อ๋อเป็นเคมีเกษตร คุณต้องทำงานร่วมกับผมอยู่แล้ว ไม่ต้องห่วงหรอก ถ้าคุณมีเคมีแต่คุณไม่มีกรีฑาเนี่ยคุณไปไม่รอด
ใช่ใช่ใช่แต่ว่าผมก็กีฬามาหาคุณไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะ
เออ ครับแต่ผม
โดนด่าบ้างโดนอะไรบ้างอ่าเข้าคุกทั้งคู่
อา เออ ไปดีกว่า ออกคุก
อยู่นี่ก่อนอยู่นี่ก่อน
ไม่แต่ผม